เมืองหิมะที่ใกล้โตเกียวนะคะ
เมืองหิมะ
จะมาเจอหิมะแบบนี้ คิดว่าคนไทยจะต้องชอบที่นี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือฉันการันตี โอ้โห พอเข้ามาแล้วแบบ ดีมาก ต้องห้องแบบนี้อองเซ็นอยู่ที่ระเบียงส่วนตัวของตัวเอง
ねดีมาก
ที่นี่เขาจะมี Supermarket ใกล้ๆ
ね
Supermarket เมื่อกี้มีคาเฟ่ด้วย น่ารักมาก
ใส่ซุปดาชิแล้วก็กินกับต้นหอม อร่อยมาก
น้องมาน้องมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินยู
どうもどうもกินอยู่ดีให้ฮะ
ดีนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเที่ยวเมืองหิมะที่ใกล้โตเกียวนะคะ
はいよเมืองหิมะ
จากโตเกียวเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเราจะมาเจอหิมะแบบนี้
หนึ่งชั่วโมง
ถ้าอยากรู้แล้วว่าเมืองนี้คือที่ไหน
นี่
ไปเที่ยวพร้อมกันเลยดีกว่า
行きましょう。
โอเคทุกคน
はいよー。
ตอนนี้นะคะเรามาถึงเมืองมินาคามิเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ね
แต่ว่าเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยเราจะนอนที่เมืองนี้
はいよ。
แต่ข้อดีก็คือก่อนที่จะไปเข้าที่พักนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะ Supermarket ก่อนที่นี่เขาจะมี
えー
Supermarket ด้วย
ね、เทบรอนเลยนะครับ
โอ้โห เรียกว่าตอบโจทย์คนไทย ไปเดี๋ยวเราไปซื้อของกันดีกว่า
ไอ้ยังโอ้หิมะเยอะมาก
หิมะเยอะมาก ซื้อมาแล้วจ้า การมา Supermarket ต่างจังหวัดสิ่งที่เราต้องซื้อแน่นอนก็คือผลไม้ เฮ้ ฤดูหนาวทุกคน สตรอเบอรี่สุดยอด ต่างจังหวัดนะคะ ผลไม้จะแบบอร่อยสดนะคะ แล้วนี่เป็นสตรอเบอรี่ของกุนมะด้วย เออ
นี่
แล้วก็ถูกมาก
ถูกมากจริงๆ
และที่สำคัญอีกอย่างก็คือกินอยู่ดี สปาเก็ตบอล
ต้องมี <laughs>
ไปเข้าเลย
โอเค
เมื่อกี้บอกว่าจะไปเข้าโรงแรมนะคะ มานั่งคิดได้ว่า เอ๊ะ โรงแรมญี่ปุ่นเขาเช็คอินบ่ายสามดีกว่า <laughs> แต่ว่าที่นี่นะคะ ใกล้ๆ Supermarket เมื่อกี้ มีคาเฟ่ด้วย
ね
น่ารักมาก บรรยากาศคาเฟ่แบบเหมือนเป็นบ้านสีขาวอะแล้วข้างในเขาจะมีเหมือนกับเป็นขนมปังทุกคน แล้วถ้าเราแบบว่าเลือกแบบว่าจะกินที่นี่ใช่ไหมเขาจะอุ่นร้อนให้ แล้วเราสามารถแบบเลือกท็อปปงท็อปปิ้ง นี่เราใส่เป็นเหมือนกับว่าเป็นครีม เป็นแบบว่า butter มานะคะ น่ากินมาก แล้วมาข้างนอกหิมะแบบนี้
ねดีมาก
กับกาแฟน่ารักน่ารักแบบนี้บรรยากาศดีมาก ชิมกัน อืมอร่อยมาก ข้างนอกขนมปังกรอบๆครีมมีความแบบมันๆ มีลูกเกดด้วย
レーズン。
อืม อร่อยเหมาะมาก ใครที่แบบมีเวลาน้อยนิดแต่อยากชิลๆเมืองนี้ ดูดิ ตอบโจทย์มากคาเฟ่นี้ ฉันชอบ ไปทุกคนตอนนี้เราถึงโรงแรมแล้วนะคะ และนี่คือที่พักของเรา เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูในห้อง บอกเลยว่าโรงแรมนี้เรามาพักครั้งแรก แต่ว่าเราทำแบบ search มาอย่างดี เพราะว่าตั้งใจคิดว่าคนไทยจะต้องชอบที่นี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือฉันการันตี ทั้งที่ฉันยังไม่ได้เห็นห้องเลย ตอนนี้เราเข้ามาในห้องเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อยากจะบอกว่าโรงแรมนี้เนี่ยเปิดใหม่ โอ้โห พอเข้ามาแล้วแบบแกดีมาก ตั้งแต่ทางเข้านะคะ ตรงนี้แบบว่ากว้างขวางเหมือนกันนะ สามารถวางคงวางของได้แล้วก็นี่ เสื้อกันหนาวนะคะ มีที่แขวนแบบนี้ด้วย แล้วก็ฝั่งตรงข้ามจะเป็นแบบกระจกชอบมากบานใหญ่ เมื่อไหร่บ้านฉันจะมีกระจกอย่างนี้บ้างวะ <laughs> แล้วก็ขวามือของทุกคนนะคะ เข้ามาจะมีโซนอ่างล้างหน้านะคะ แต่กิ๊กชอบตรงนี้ นี่ในนี้นะคะจะเป็นห้องอาบน้ำส่วนห้องน้ำอ่ะจะอยู่ซ้ายมือของทุกคน เนี่ยเขาจะแยกแบบว่า
ね、いえ。
เปียกแห้งนั่นเองนะคะ ถือว่าสะดวกสบาย แต่เห็นปะไม่มีอ่างอาบน้ำจ้า แต่ว่าไม่ใช่ไม่มี เดี๋ยวพาไปดู ที่นี่ไม่เหมือนใคร เดี๋ยวพาดูก่อน ดู กว้างไหม
ความมาก
ห้องกว้างมาก แล้วตรงนี้นี่เป็นมีความแบบ private มาก มีความเป็นส่วนตัวเปิดปิดได้ด้วย
นี่
และเตียงนะคะ เตียงใหญ่สองเตียง
อืมใหญ่มาก
โอ้โหคิดว่านอนได้สี่คนสบายๆ เพราะว่าหนึ่งเตียงมันเป็นเตียงใหญ่เนาะ ก็นอนได้สองคนค่ะ แต่เรามาแค่สองคนก็นอนสองเตียงคนละเตียงไปเลย ปุ่ม control ต่างๆอยู่ตรงหัวเตียงเลย แล้วก็ใหญ่ขนาดที่มีโซฟาด้วย เอาไว้นั่งแบบจิบกาแฟอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เออดูวิว
ไม่ใช่กาแฟ sparkling wine
เออใช่แล้วซื้อ sparkling wine มาแล้วไม่กินหรอกกาแฟกาแฟ <laughs> ส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ถือว่าครบครันมีทุกอย่าง และส่วนไฮไลท์ของห้องนี้อยู่ตรงนี้ มาดูนี่ ว้า
โอ้มีระเบียงแต่ไม่ใช่ระเบียงธรรมดานะครับ
ว ใช่ นี่ อ่างอยู่นี่จ้า ตรงนี้นะคะไม่ได้อ่างธรรมดา เป็นแบบ outdoor ทุกคนดูระเบียงแบบใหญ่ขนาดที่แบบมีเก้าอี้นั่งแบบนี้ได้อะใหญ่มาก และอ่างนี้นะคะ ไม่ใช่แบบอ่างแช่น้ำธรรมดา อันนี้คือออนเซ็น
โอ้โห
ที่เป็นแบบออนเซ็นจริงๆเลยอะแต่ทุกคนเห็นแบบฝั่งตรงข้ามเฮ้ย แล้วแบบโรงแรมฝั่งตรงข้ามหรือบ้านฝั่งตรงข้ามเขาจะเห็นเราหรือเปล่า ไม่นะเขามีม่านด้วย สมมติเราลงไปปุ๊บแช่น้ำเรียบร้อยเราก็เปิดม่านก็ได้
นี่
อ่ะสมมติขึ้นกลัวเสียวคนจะเห็นอ่ะแล้วก็ปิดม่าน เฮ้ยเขาคิดไว้แล้วนะ ดีมากและทุกคนอยากจะบอกว่าเนี่ยแค่กิ๊กนั่งอ่ะ
ดีมาก
ตรงนี้นะคะจากระเบียงของเราเนี่ยจะติดกับแม่น้ำนะคะ จะได้ยินเสียงน้ำไหลตลอดเวลา ดีมาก คิดดูนะ
เนี่ยดีมากจริงๆโอ้โห
หิมะ ตกลงมา แช่ออนเซ็นส่วนตัวจากระเบียงของเรา แล้วก็ได้ยินเสียงแม่น้ำเป็นไงตอบโจทย์คนไทย ใครที่แบบมาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วอยากแช่ออนเซ็นแต่ว่าเขินอายคนอื่น ต้องห้องแบบนี้ออนเซ็นอยู่ที่ระเบียงส่วนตัวของตัวเอง
เนี่ย ดีมาก
มากไปกว่านั้นนะคะ ด้วยความที่แบบเป็นโรงแรมใหม่เนอะทุกคน เมื่อกี้ตรงล็อบบี้นะคะเขาจะมีเหมือนกับเป็น welcome drink อ่ะจะมีกาแฟด้วยนะ แต่มากไปกว่านั้นอ่ะเขาจะมีเหมือนขนมเค้ก
โอ้โห
ให้กินได้คนละชิ้นแล้วแบบน่ารักมาก น่ากินสุดๆ ก็สามารถที่จะไปกินไปนั่งดื่มได้นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีโซนนั่งดื่มด้วยเนาะ
โอ้โอเค
เก๋ไก่ไฮโซ
ไปดีกว่า
ไป เราไปนั่งดื่มชิวๆกันก่อนเลยดีกว่า
ยัง
สบายมาก ตอนนี้นะคะเราลงมาตรงล็อบบี้นะคะ เขาจะมีกาแฟมีชาแล้วก็มีเค้ก เฮ้ยมีรถไฟ รถไฟผ่านด้วยอ่ะ
โอ้
<laughs> น่ารักเนาะ
น่ารัก
ดีจัง เป็นไงทุกคนเป็นอารมณ์แบบนั่งแบบเก๋ๆเหมือนอยู่คาเฟ่นะเอาจริงๆแล้วนะ
เนี่ยสวยมาก
คือกิ๊กมองว่าโรงแรมเนี้ยสามารถเป็นที่พักผ่อนได้ด้วย นี่ถ้ายิ่งหิมะตกนะมันจะแบบ
โอ้โห
โอ้ยดีอะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอกินขนมก่อน ตอนนี้คือเรากินแต่ขนมเนาะเมื่อกี้เราก็ไปคาเฟ่กิน อร่อย แต่ว่าเมื่อกี้เห็นแล้ว นอกจากออนเซ็นในห้องเรานะคะ ที่นี่ยังมีออนเซ็นรวมด้วย เดี๋ยวจะลองไปเข้าดูแล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่าสวยขนาดไหนตอนนี้ขอแบบพักผ่อนชิลๆสบายๆเป็นตัวแทนหมู่บ้านก่อนนะคะ ข้ามไป ตอนนี้เรามากินมื้อค่ำนะคะ จะเป็นแบบร้านอยู่ใกล้โรงแรม
นี่
และร้านนี้อร่อยมากเราเคยมา
ใช่อร่อยมากจริง
ไปเดี๋ยวไปดูอาหาร ทุกคนมาแล้วอันนี้คือหมูนะคะ หมูชาบูน่ากินมาก
ๆเนี่ยน่ากินมากจริงๆ
ทุกคนดูความฉ่ำความหมู บอกเลยว่าพรีเมียมมาก
ใส่ซุปดาชิแล้วก็กินกับต้นหอม
อืม ชาบูที่นี่นะคะทุกคนหมูจะกินกับต้นหอมนะคะ แบบแล้วน้ำซุปมาแบบร้อนๆด้วยนะ
อร่อยมาก
เอออร่อย
อร่อยมากจริง
อยากให้ทุกคนมามากร้านเนี้ยแบบ
ๆเนี่ย
ดูดิพวกสลัดอะไรเงี้ยก็อร่อยแล้วก็ชาบูอย่างเงี้ยนะคะนี่เราสั่งผักมาเพิ่มด้วยนะ ไปลุย
อร่อยมากแนะนำครับ
ไปคำไปหน่อยไหมครับ
กัมปัง
คำไป น่ากินมากดูหมูเขาอะ สุดยอด เดินมาจากโรงแรมสามนาทีเนี่ย
นี่
อืม หมูนุ่ม
เนี่ย
อร่อย
อร่อยมาก
อันนี้เป็นหมูของที่นี่ไหมเนี่ยพี่จิตร
ใช่
อืม อร่อยมาก การมาพักโรงแรมที่นี่นะคะ นอกจากวิวดีบรรยากาศดีแล้ว ใกล้ร้านอาหารอร่อย แนะนำนะ <laughs> ไป กินจ้า กินอยู่ดีของจริง กลับมาและจ้า
กลับมาแล้วกัน
หลังจากที่กินข้าวเมื่อกี้นะคะ บอกว่าอร่อยมาก
เนี่ย
แต่ว่าเมื่อกลางวันเราซื้อสตรอเบอรี่กับแชมเปญมาเพื่อว้าวพี่จีเปิดเลยเหรอ หนึ่งสองสาม โอ้ อากาศดีแบบนี้โอ้โหแบบระเบียงใหญ่จริงอ่ะใส่แก้วแต่แก้วแบบไม่สวยเลย
เต็ม เนี่ย
<laughs> เอาจริงๆแบบเวลามาเที่ยวจริงๆนะกิ๊กรู้สึกว่าการทำอะไรอย่างเงี้ยเป็น feel แบบสบายๆบางทีเราก็ไม่ต้องแบบไปร้านหรูๆอะไรมากมายแต่ว่าได้ยินเสียงลำธารเห็นหิมะอะคำไป
อืมเย็นจัดแล้วก็อันนี้ก็ไม่ใช่ตู้เย็นนะครับ
เอออันนี้เราไม่ใช่ตู้เย็นนะเพราะด้วยความอากาศหนาวใช่ป่ะเราวางไว้ตรงระเบียงนั่นแหละแล้วมันก็เย็น
ข้างนอก
เพราะว่าข้างนอกอะเย็นกว่าในตู้เย็นอีกสตรอเบอรี่ป่ะ
อืม
ลูกใหญ่มาก
สตรอเบอรี่ ลูกใหญ่มาก
เออ
เห็นไหม
อืม
อืมเยอะเฮ้
อร่อย หวานมาก
อร่อยมาก
เดี๋ยววันนี้นะคะก็พักผ่อนชิลๆนะคะตามสไตล์ของพวกเราแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้
เนี่ย
ไหนๆมาเมืองหิมะแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเจอกับหิมะแบบเต็มๆเพราะวันนี้เพิ่งเดินทางถึง
เนี่ย
เท่านี้ก่อนพักผ่อน
โอเค
จริงๆไม่พักหรอกจะไปดื่ม
อร่อยมาก
อร่อยมากเนาะ
เนี่ย ลูกใหญ่แล้วก็จูซี่
อืม สุดยอดโคตรถูก
อืม
อืม โอเคございますสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่สองนะคะแล้วทุกคนดูนี่ ว้าวหิมะเยอะมา
โอ้โห แล้วก็ตอนนี้หิมะตกด้วย
ก เออตอนนี้หิมะตกนะคะตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ลานสกีเป็นที่เรียบร้อยนะคะต้องบอกก่อนว่าเมืองมินาคามินะทุกคนเขาจะมีลานสกีหลายแห่งมากเลยนะแล้วจากโรงแรมมาแบบถ้าขับรถมาที่นี่ประมาณ
ใน สามสิบนาที
ยี่สิบนาทีสามสิบนาทีนะคะก็ถึงที่นี่แล้วดูดิ โอ้สุดยอดที่นี่ถือว่าเป็นลานสกีชื่อดังเพราะว่าหิมะดีด้วยแล้วเขาบอกว่ายิ่งขึ้นไปข้างบนบรรยากาศดีสวยมากเราไม่เคยมานี่มาครั้งแรกเลยนะไปเดี๋ยวดูบรรยากาศกันดีกว่า
ยัง
I lost it all the other day. Been floating with my head down. Don't know if I'm here to stay. Took pride in a fleeting dream. If I guide there's ever across here.
โอเคทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ
โอเคทุกคน
เมืองมินาคามินะคะ
เมืองหิมะนะครับ
จังหวัดกุนมะนั่นเองนะคะจริงๆการมาเมืองนี้นะบอกเลยว่าเห็นวิวอลังการขนาดนี้
สุดยอด
หิมะเยอะขนาดนี้นะคะ
สวยมาก
เดินทางง่ายมาก
นี่
นั่งรถไฟชินคังเซ็นนะคะจากโตเกียวมาลงที่สถานี
โจโมโคเกน
โจมงโคเคนนั่นเองนะคะคราวนี้เนี่ยใครพักที่ไหนส่วนใหญ่ทางโรงแรมเขาก็จะมี shuttle bus เนาะ
นี่
มารับที่สถานีนั่นเองนะคะแต่เราก็ต้องบอกเขาก่อนนะแต่ว่าถ้าให้ดีถ้าอยากเที่ยวได้เยอะๆหลายๆที่ในเมืองนี้เนี่ยนะ
แนะนำเช่ารถนะครับ
แนะนำให้เช่ารถนะคะหน้าสถานีชินคังเซ็นโจมงโคเคนก็จะมีที่เช่ารถนั่นเองนะคะและที่สำคัญเดินทางเพียงแค่หนึ่งชั่วโมง
นี่ โอ้สุดยอด
ก็มาถึงวิวอลังการหลักล้านขนาดนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับใครที่มีแผน มีเวลาไม่มากเดินทางจากโตเกียวได้ง่ายๆ แล้วเห็นหิมะวิวอลังการขนาดนี้ โดยเฉพาะมาเรียนสกีที่นี่ก็ได้นะจ๊ะ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้ว
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สวยเนาะ
โคตรสวย
They were twining into little knots. It is possible, I know. It's not too late. It's not too late.